สวัสดีค่ะเพื่อนฝูงมามอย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  วันนี้หน้าเรียบร้อยผม เป๊ะเวอร์ ก็จะมาทำในสิ่งที่ คนทั่วไปเรียกว่าการ Review วันนี้ก็จะมา Review ตัวนี้ค่ะ Sigma แปรงที่เราซื้อมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วก็ใช้มาได้สักเกือบเดือน แต่ก็ยังไม่ได้มาพูดอะไร แล้วก็ไม่ค่อยได้ยังไม่เคยแต่งหน้าให้ดูด้วยแปรงอันนี้เนาะ เดี๋ยวงวดหน้าจะใช้ให้ดูนะคะ ซื้อมาราคาเท่าไหร่ เราซื้อมาอยู่ที่ เจ็ดพัน เยน ราคานี้คือรวม ค่าส่งแล้วนะ ทุกสิ่งอย่างรวมแล้วประมาณ เจ็ดพัน เยน เจ็ดพัน เยน เจ็ดสี่ยี่สิบแปด ก็ สองพันแปดร้อย บาท ทีนี้ถามว่าใช้มาเดือนกว่าๆเป็นยังไงบ้าง คุ้มไหม ฉันควรจะซื้อตามแกดีหรือเปล่า ตามกระแสดีไหม สำหรับ เรา คุ้ม คุ้มเพราะอะไร เพราะว่า แปรงเก่าเราเนี่ยมันเก่ามาก มากกว่า มากกว่า เจ็ดหรือแปดปีอะที่ใช้มันมานะ ได้มา สิบสอง อัน ใช้แล้วดูซิบางอันก็ยังเหลืออยู่ยังไม่ได้ล้าง ถามว่าทั้ง สิบสอง อันนี้ใช้หมดทั้ง สิบสอง อันไหม ใช้ไม่หมดค่ะ มีอันไหนบ้างที่ใช้ดี ใช้ไม่ดี อันไหนชอบ ไม่ชอบ ก็เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง เริ่มเลย เริ่มจากอันใหญ่ก่อนก็แล้วกัน แปรง แปรงที่เอาไว้ลงแป้งอะค่ะ เนี่ย หัวมันก็จะใหญ่ ตอนแรกที่ได้มาแล้วใช้ขนหลุด ปัดปัดไปแล้วเนี่ยขนติดตามเนี่ย แต่ว่าพอใช้มาสักพักหนึ่งก็ไม่หลุดแล้ว ตอนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีหลุดแล้ว ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะแปรงมันใหม่หรือเปล่า มันอาจจะมีบางส่วนที่ไม่แน่น ไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้ไม่หลุดละ โอเค ถือว่าดี ข้อดีของมันอย่างหนึ่งคือว่าแปรง Sigma ด้ามยาว กว่าแปรงที่เราเคยใช้ ดูสิ อันนี้ของเก่า ที่เราเคยใช้ ดูความสูงของมันต่างกัน รู้สึกว่าจับแล้วถนัดมือ ผ่านไปหนึ่งอัน ส่วนต่อไปก็จะเป็น Duo Fiber ตัวนี้เอาไว้ทาแก้ม ปัดแก้มบ้างอะไรบ้าง เราก็ชอบนะ แล้วก็เราเคยเห็นบางคนอ่ะ เขาเอาแปรงที่มีลักษณะแบบนี้ ไปลงรองพื้นด้วยแหละ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองเอาไปลงรองพื้นบ้าง ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ยังไม่เคยนะ เราจะใช้แต่ทาแก้มอย่างเดียว ต่อไปก็จะเป็นแปรง contour เห็นไหมคะ ว่าแปรง contour มันก็จะแบบ เบี้ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ย เอียง <laughs> เออ นั่นแหละ ถามว่าเป็นยังไง ตัวนี้เป็นแปรงที่เราไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่า เราไม่ค่อยได้ contour เท่าไหร่ ก็ แต่ถ้าถ้าเกิดวันไหนที่อารมณ์ฉันแบบ ฉันอยากจะแบบลดกราม ฉันอยากจะสวยเสริมดั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะ ก็จะใช้ ต่อไปก็จะเป็น ตัว foundation เอาไว้ลงรองพื้น เป็นยังไงบ้างอันนี้ก็ดีนะ คือก่อนหน้านี้พวกหล่อนก็เห็นว่าฉันจะใช้มือปาดตลอดปื๊บๆ แล้วก็จะโดนคำถามที่แบบว่า แกไม่กลัวหนังนะ แกพังหรออะไรอย่างเงี้ย แกแก่แล้วนะ แกต้องระวังอะไรแบบนี้ใช่ปะ ก็พอเรามาใช้แปรงแล้วก็รู้สึกว่า เออ มันก็ดีขึ้น ก็ถือว่าดี หมดแล้วนะคะ เซตใหญ่ต่อไปก็จะเป็นแปรงรุ่นเล็ก รุ่นจิ๋วนี่ก็จะมีตัวที่ปลื้มเลยก็คือตัว blending ของมัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยใช้แปรงที่เป็นแปรง blend คือเราเอาแปรงอื่น แต่มาทำหน้าที่แทนแปรง blend พอเราได้ลองใช้นี่คือครั้งแรกเลยนะที่เราใช้ รู้สึกว่ามันดีอะแล้วมันก็ มัน blend ได้ดี มันเข้ากันได้ดีอะเราชอบมากเลยอันเนี้ย ต่อไปก็จะเป็น shader ตัวนี้จะใหญ่หน่อย มันจะมีมาสองอัน อันขนจะยาวอันนึง แล้วก็ขนสั้นอันนึงป่ะ อันนี้ก็จะแบบเอาไว้ตบทั่วไป ในบริเวณที่มันกว้างๆ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกับว่าเน้นเฉพาะจุดตรงหางตาหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใช้ ต่อไปก็เป็น angle shading ก็คือพวก ไลท์ดั้งหรืออะไรแบบเนี้ย แต่อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไลท์ดั้ง แต่วันนี้ฉันแต่งหน้าฉันไลท์ดั้งนะ ดูสิ ก็ใช้มัน ก็ลองใช้ดู ต่อไปอีกอันนึงจะเป็นคอนซีลเลอร์ แปรงจะเล็กกว่า เอาไว้ใต้ตา ก็ดีอ่ะ เออ ถ้าคนใช้ก็ดี อีกอันหนึ่งที่รักมากเลยก็คือ pencil brush เวลาคัดตรงเนี้ย เราว่ามันเลิศว่ะ คัดขอบหรืออะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่มันเล็กๆใช่ไหม มันก็จะเขียนได้ดีง่าย และก็ เป็น small angle อันนี้เราก็ชอบนะ อันนี้เราก็ชอบมาก เพราะว่า เวลาที่เราเขียนเอาสีเข้มอะแตะชิดขอบตาอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยด้วยความที่มันมันแบนๆอะมันก็จะแบบว่า เข้าไปหมดอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันดีนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะใช้แปรงที่แบบว่าก็ลักษณะเดียวกันละค่ะ แต่ด้วยความที่แบบมัน เจ็ดแปด ปีแล้วมันก็บานออกมา มันก็เลยไม่ค่อยดี แต่อันนี้มันยังใหม่อยู่ มันก็เลิศ ต่อไปก็จะเป็นตัว อายไลเนอร์ เป็นแปรง อันเดียวในเหล่าเซตนี้ทั้งหมดที่ สำหรับเราคนเดียวนะ เราไม่ค่อยปลื้ม ถามว่าไม่ค่อยปลื้มเพราะว่าอะไร เพราะว่าด้ามมันยาว ด้วยความที่มันเป็นอายไลเนอร์แล้วเวลาที่เราเขียนนะเราต้องเขาเรียกอะไรอะเวลาเราส่องกระจกอะไรเงี้ย เราต้องใกล้ๆมันใช่ปะ เพื่อที่จะได้เห็นชัดๆ แต่ปรากฏว่าเป็นไงรู้ปะ เดี๋ยวทำให้ดู เวลาเราส่องกระจกใช่ไหม สมมติว่าเรากระจกมา อย่างเงี้ย แล้วเราส่อง แล้วเวลาเราจับอะ เวลาที่เราจับเราจะแต่งอะ มันจะต้องแบบ มันจะต้องจับอย่างเงี้ย แล้วก็ปรากฏว่าตอนจะเขียนก็คือมันจิ้มอย่างเงี้ยค่ะมันโดนถึงแม้ว่าเราจะเบี่ยงแบบนี้แต่มันก็เขียนไม่ถนัดเห็นปะรู้สิบอกไม่ถูก <laughs> เป็นที่ฉันคนเดียวหรือเปล่านี่แหละเอออาจจะเป็นเพราะเราคนเดียวแล้วก็เลยแบบรู้สึกแบบไม่ค่อยปลื้มชอบอันเก่ามากกว่าที่ว่า แถมมากับของ Maybelline นะอันนั้นคืออันเนี้ยขนมันจะยาวตรงช่วงขนมันเนี่ย จะยาวกว่า เห็นไหมดำดำกับดำเขียว อันนี้จะยาวกว่าอันนี้จะสั้นกว่ามันก็เลยเหมือนกับเวลาปาดแล้วมันก็ชอบอะสวยสวยดีก็แล้วแต่คนนะบางคนก็อาจจะชอบก็ได้แล้วแต่สำหรับเราเราไม่ชอบแค่นั้นแหละเออก็ว่ากันไปทีนี้ ถามว่าคุ้มไหมแกแกซื้อมาแกว่าฉันจะซื้อตามแกดีไหมละอะไรอย่างเงี้ยคุ้มไหมสำหรับเราคุ้ม จะซื้อตามดีไหมคิดค่ะ คิดว่าคุณมีอะไรอยู่แล้วก็คิดว่าก็ตอนนี้กำลังทรัพย์ของคุณมีอยู่แค่ไหน ก็เท่าที่ดูเท่าที่มี ผลตอบรับกลับมาคลิปของเราเนี่ยจะมีเด็กที่ว่าเพิ่งเรียนจบกำลังทำงานหรือบางคนก็กำลังเรียนอยู่ก็มี จะบอกว่าน้องคะถ้าน้องดูคลิปพี่แล้วแบบอุ้ยพี่ดิบเขาบอกว่าดีว่ะมึงกูว่ากูซื้อดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ต้องไม่ต้องน้องไม่ต้องรีบน้องดูเงินของน้องอะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าพ่อแม่น้องมีกิจการที่แบบโอเคร่ำรวยอะใช้กระเป๋าแบรนด์เนมอยู่แล้วเป็นปกติกับอีกแค่แปรง Sigma นี่แบบ กระจอกอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อก็จัดมาแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น จะบอกว่าตอนที่ฉันอายุเท่าพวกหล่อนแบบว่ายี่สิบกว่าๆอะไรเงี้ยฉันก็ไม่มีฉันแต่งหน้าไม่เป็นด้วยซ้ำอายุเท่านั้นน่ะฉันยังไม่เรียนรู้เลยว่ารองพื้นคืออะไรเพราะฉะนั้นก็ ไม่จำเป็นนะจะบอกว่าชีวิตคนเราแม่ง เหมือนเกม The Sims ว่ะเคยเล่นไหมที่แบบว่าพอเราเปิดเกมมาปุ๊บเราจะมีบ้านหลังเล็กๆอยู่หลังนึงเราก็ต้องมานั่งเปิดคอมหางานแล้วพอเรามีงานเราค่อยเปลี่ยนทีวีเราค่อยขยายบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกันคือตอนนี้ช่วงวัยของเราเนี่ย มันได้แล้วอะคือมันมีกำลังพอที่จะซื้อของเหล่านี้แล้วเพราะฉะนั้น ความพร้อมของแต่ละบุคคลมันไม่เท่ากันถามตัวเองก่อนว่าจำเป็นมากแค่ไหนถ้าเป็นคนที่ปกติไม่ค่อยจะได้แต่งหน้าอยู่แล้ว คือแป้งพับตลับหนึ่งแล้วก็ปัดแก้มแล้วก็เขียนคิ้ว อายไลเนอร์สักอันหนึ่งขนตา ปัดขนตามาสคาร่าลิปสติกแค่นี้พอละเราจะบอกว่าตอนที่เราเรียนอยู่นะเรามีแค่นั้นแหละแต่งหน้าก็คือปะแป้งเสร็จปุ๊บทาแก้มทาแก้มเสร็จแล้วก็เขียนขอบตาปัดขนตาแล้วก็เขียนคิ้วทาปากพอตาไม่แต่งเลย ตาไม่แต่งเลย จะบอกว่ามาแต่งตาตอนไหนหรือว่าตอนมาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยแหละก่อนหน้านี้ก็แทบจะไม่ใช้ด้วยซ้ำอายแชโดว์อ่ะคือถึงใช้ก็ด้วยความที่ไม่เก่งด้วยก็เลยไม่ค่อยได้แต่งแล้วหรือว่าจะเป็นเพราะว่าสวยอยู่แล้ว กล้านะที่พูดไปเมื่อกี้อะคือสวยเป็นทุนอยู่แล้วไงก็เลยไม่แต่ง <laughs> บ้าไม่ใช่หรอกอย่าเพิ่งตบฉันนะอย่าเพิ่งหมั่นไส้ตบกันนะไม่ใช่ไม่ใช่ คือแต่งไม่เป็นแค่นั้นแหละก็เลยไม่ได้แต่งแต่พอตอนเนี้ย เออเริ่มแบบสนุกกับการแต่งหน้าแล้วก็พอได้ใช้ของได้ดูเว็บบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอายุมาเงินมีกำลังพอ ทำแล้วมีความสุขก็อยากทำแล้วก็อายุที่มันมากขึ้นอย่างเงี้ยเด็กสมัยนี้เขาก็หน้าตาดีแต่งตัวสวยปิ๊งกันทุกวันเราจะมาแก่ลงเหี่ยวลงเหี่ยวลงอะไรมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะแก่มันก็ต้องแบบว่าปรับปรุงตัวเองไม่งั้นเดี๋ยวผัวทิ้งนะอะไรยังไงอ่าต่อไปก็จบแล้วล่ะสำหรับเรื่องการ Review แปรงของ Sigma นะวันนี้ มีเวลาอีกนิดก็ตอบคำถามหน่อยก็แล้วกันนะคำถามที่ว่าค้างค้างคาคากันอยู่นะ ของคุณ มีนาฟิก้าเดอะซาวเจอร์เขาถามว่าถ้าเก็บน้ำไว้แล้ววันอื่นๆมันจะอุ่นหรอคะ คิดว่าน่าจะเป็นขอโทษนะมีเสียงเด็กด้วย คือน่าจะเป็นคำถามมาจากคลิปที่เราพูดเรื่องการแช่น้ำร้อนที่บ้านนะนะที่ว่าเก็บน้ำไว้แล้วก็มาอุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย อุ่นค่ะอุ่นเพราะอะไรเพราะว่า อ่างน้ำของบ้านสมัยใหม่นะจะมีระบบที่ว่าอุ่นน้ำได้ เดี๋ยวไปวาดรูปให้ดูดีกว่า กลับมาอีกครั้งพร้อมกับอุปกรณ์ปากกาแล้วก็กระดาน ทีนี้เราจะบอกว่าอ่างที่บ้านเราเนี่ยนะ มันก็คือจะเป็นอ่างธรรมดาอย่างเงี้ยแหละ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมี ท่ออะไรไม่รู้ที่ว่าปล่อยน้ำออกมา ตรงนี้ก็เป็นที่ระบายน้ำใช่ปะก็คือปล่อยน้ำออกมาตรงเนี้ย แล้วเราจะบอกว่าเวลาที่ เรา อุ่นน้ำอะคือคือเวลาเราเปิดน้ำไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่ปะเสร็จแล้วเราก็จะมีฝาปิดปิดตรงข้างบนตรงเนี้ยฝาปิดของมันก็คือจะเป็นลักษณะเป็นแผ่นพลาสติก สี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นข้อข้อข้อแบบเนี้ย เป็นข้อพับอะค่ะ แล้วมันก็จะม้วนได้กลมๆตรงนี้ก็จะม้วนกลับมาปาบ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 ม้วนออกมาเป็นอย่างนี้ เป็นแท่งยาวๆ เสร็จวางไอ้แท่งกลมๆเนี้ยข้างบน แท่งกลมๆนี้วางข้างบน อย่างนี้พอเวลาเราเลิกใช้น้ำเสร็จปุ๊บเราก็กางปั๊บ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 ออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้ปิดปิดด้านบนของอ่างไว้ปิดทำไมปิดเพื่อเก็บความร้อนเอาไว้ไงคะ ทีนี้พอเวลาที่เราจะ อุ่นน้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ไม่ยากหรอกหรอกมันก็จะมีปุ่มที่บอกว่ากดแล้วก็อุ่นน้ำแล้วเราก็คิดว่าไอ้ไอ้ไอ้ท่อไอ้เมื่อกี้เนี่ยไอ้ตรงที่ว่าเอาไว้เปิดน้ำเมื่อกี้เนี่ยมันคงจะดูดน้ำกลับเข้าไป แล้วก็เอาน้ำอุ่นออกมาเหมือนกับเป็นการวนน้ำหรือไงก็ไม่รู้อะวนให้มันอุ่นนะเราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเราก็ไม่ได้เรียนจบช่างอ่างมาซะด้วยนะก็ต้องไปถามคนที่เขาจบช่างอ่างว่ามันเป็นยังไงแต่ถ้าเป็นบ้านสมัยเก่า ก็จะไม่มีก็คือต้องทิ้งไปเลย ทีนี้วาดรูปสี่เหลี่ยมมาให้ดูสองอันอันนี้คือลักษณะอ่างนะคะลักษณะอ่างของบ้านเราจะเป็นแบบนี้ ท่อน้ำจะอยู่ตรงนี้ ข้างๆจะมีแผงควบคุมอุณหภูมิอะไรก็แล้วแต่อยู่ตรงนี้แผงของเขา ส่วนอันนี้จะเป็นแบบรุ่นที่บ้านพ่อแม่สามีเราแผงควบคุมไม่มีค่ะแต่ว่าจะมีเป็นก๊อกน้ำเลยตรงนี้ เป็นก๊อกน้ำเปิดออกน้ำออกมาลงไปแล้วก็จะมีปุ่มที่เลื่อนว่าอันนี้น้ำร้อนอันนี้น้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วสังเกตว่าอันเนี้ยจริงๆอันนี้จะใหญ่กว่านะพอลงคือแบบว่าลงไปนอนได้ทั้งคนนะลงไปนั่งแบบเหยียดขาเหยียดแข้งอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือถ้าคนลงไปเนี่ยเวลานั่งจะต้องชันเข่าหน่อย อย่างนี้ แล้วลักษณะน้ำก็จะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าที่เขาทำแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามันช่วยประหยัดน้ำเราแค่ลงไปนั่งเพื่อให้ความร้อนมันอยู่กับตัวเราแค่นั้นเองก็จะเป็นลักษณะของอ่างอาบน้ำที่ญี่ปุ่นเท่าที่เราเห็นนะคะบางบ้านเขาอาจจะมีอะไรมากมายไปกว่านี้ก็แล้วแต่เขาก็แล้วกันเพราะว่าแต่ละที่แต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันใช่ปะล่ะคุณซา มาเฟียถามว่าอยากรู้เรื่องออนเซ็นรวมค่ะอยากรู้เรื่องอยากรู้อยากเห็นจริงๆออนเซ็นรวมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะ น้อยมาก ถามว่ามีไหมมีบ้างแต่ก็จะน้อยส่วนมากก็จะเป็นออนเซ็นที่แยกหญิงชายไป อยากไปเหมือนกัน <laughs> ก็อยากไปดูแปรง contour ในลักษณะต่างๆนะศึกษาไว้เป็นวิทยาทานอะไรอย่างเงี้ยดูแต่ตามสารคดีบางทีเนี่ยสารคดีเขาก็แบบคัดเลือกมาแล้วอะในสิ่งที่ เขามั่นใจว่ามันเป็นแปรงที่ดีที่เหมาะอะไรแบบนี้ใช่ปะแต่บางทีเราก็อยากจะไปปลงชีวิตบ้างว่าเออแปรงที่มันไม่ดีมีบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าของผู้หญิงเราก็ปลงไปเรียบร้อยแล้วนะเราก็เห็นเยอะแล้วก็มาดูผู้ชายกันบ้างต่อไปนะคะคุณ พาลิพาลิ love the king อ่าเขาถามว่าอยากทราบว่าคุณนายมีวิธีดูแลเอาอกเอาใจปรนนิบัติคุณสามียังไงบ้างคะเผื่อจะได้แอบเอาไปใช้กับคุณสามีที่บ้านบ้างอะไรบ้าง จะบอกว่าผู้หญิงที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาจะไม่ค่อย อืม เขาเรียกว่าไง เขาจะไม่ค่อยแสดง ความรักออกมาเหมือนกับรักนะแต่ไม่แสดงออก รักนะแต่ไม่บอก อยากรู้ก็นั่งเทียนเอาเองสิ เราก็คิดว่าสิ่งที่ฉันทำมันรักแกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับเราอะเราไม่ได้คิดแบบนั้นไง เราคิดว่าถ้าเรารักเขาเราก็บอกเขา เราอยากจะ หอมเขา เราอยากจะกอดเขา เราก็ทำ แล้ว เพราะเราคิดว่า เดี๋ยวมันตายเราก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้ใช่ปะล่ะเราก็จะไปรู้เหรอจะตายวันตายพรุ่งเราไม่มีทางรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกได้เลยว่า เราอะต่างจากผู้หญิงที่ญี่ปุ่น เพราะว่าเราแสดงออกซึ่งความรักให้เขา อย่างชัดเจน โทรศัพท์ก็จะคุยกันแบบบอกรักกันอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ครอบครัวญี่ปุ่นอะ ถ้ามีลูกแล้วด้วยนะ เขาจะลืม จุดนี้ไปเลย คือเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ ส่งไปที่ลูกหมด อย่างเช่น เอาเรื่องง่ายๆเลย นอนนะบนเตียงเนี่ย กินขี้ปี้นอนนะแก มันเป็นสิ่งที่แบบธรรมชาติของมนุษย์ เราถูกปะ ครอบครัวไหนที่เพิ่งแต่งงานแล้วยังไม่มีลูก โอเค คุณก็อาจจะยังแบบรักนะจูบูจูบูจะเธอบ้างกับบ้านหรือยังอะคิดถุงคิดถุงอะไรแบบนี้ แต่พอมีลูกปุ๊บ คนเป็นแม่ต้องเลี้ยงลูกก็เครียด แบบพอมีลูกบางทีก็ เอาลูกขึ้นมานอนบนเตียง ตรงกลาง อุ้ยแบบเป็นครอบครัวสามคนพ่อแม่ลูก คุณมีลูกแล้ว คุณจะลืมคำว่าผัวเมียไปหรือเปล่า คุณกอดลูกอะแล้วลืมผัวหรือเปล่า ลืมแบบ ความกระหนุงกระหนิงของการที่ก่อนที่จะมีลูกไปหรือเปล่า แล้วถามกลับกันว่า อ่ะ อีดิบ มึงพูดงี้แล้วบ้านมึงล่ะ มึงทำไง ของเรานะ น้องอายเนี่ย เราแยกที่นอนให้เขาตั้งแต่ประมาณเจ็ดหรือแปดเดือน แยกที่นอนนะคะ ไม่ใช่แยกห้อง คือเรากับสามีเนี่ยนอนบนเตียง แล้วลูกนอนฟูก บางคนแบบโอ้โหอีนี่ มึงให้ลูกนอนพื้นแล้วมึงนอนเตียง คือที่ต้องให้ลูกนอนพื้น เพราะว่าตอนที่เขา เจ็ดแปด เดือนเนี่ย เรากลัวเขากลิ้ง ถ้าเราเขานอนบนเตียงเนี่ย เราก็ต้องให้ลูกนอนตรงกลางถูกปะ ซึ่งความคิดของเรา เรา เรา เราไม่ใช่อ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือลูกเล็กอ่ะ เรากลัวว่าเราจะกลิ้งไปทับเขา บางทีเราหลับแล้วเราไปทับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้ไง เพราะฉะนั้น เราก็เลยเลือกที่จะให้เขานอนที่พื้น เพราะว่าเขาสามารถดิ้นออกไปตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ย แล้วเวลาเขาร้องที่จะกินนม เราก็ตัวเราเนี่ยแหละก็ลงไปหาลูก เอานมให้ลูกกิน พอลูกหลับเสร็จเราก็ปีนกลับขึ้นมานอนข้างบนต่อ เราก็ยังได้แบบกบกอดสามีของเรายัง คือความรักของผัวเมียก็ยังมีอยู่ ลูกเนี่ยนะคะ เป็นส่วนที่มาเสริม ความเป็นครอบครัว ให้มันสมบูรณ์แบบ เราเห็น ครอบครัวที่ญี่ปุ่นหมายถึงว่าเพื่อนๆเราที่เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ย เวลาคุยกันก็หลายคนนะที่ สามีแยกออกไปนอนห้องนั่งเล่น แล้วตัวเองก็นอนกับลูกแค่สองคนแล้วเราถามว่าอ้าวทำไมผัวออกแยกไปอย่างนั้นล่ะเขาบอกว่าสามีเกรงใจเพราะว่าเขานอนกรนแล้วเขาก็กลัวว่าลูกจะตื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่เราว่ามันไม่ใช่อ่ะกรนไหมพี่ดอกเข็มเขาก็กรนนะแต่ว่า ลูกมันคงชินอ่ะเพราะว่ามันก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้น้องอายสองขวบจะสามขวบอยู่แล้วเนี่ยเขาเริ่มรู้แล้วค่ะว่าที่ที่เขาควรจะนอนอยู่ตรงไหนก่อนจะนอนเราก็จะบอกว่าน้องอายลงไปนอนที่หนูนะลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะลงไปนอนที่เขา ก็ไม่เห็นจะมีปัญหาในบ้านฉันก็ปกติสุขดีไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แตกต่าง แต่ว่าเรื่อง งานบ้านเราก็ทำปกตินะ อืมอาจจะติดขี้เกียจซะด้วยซ้ำถ้าเทียบกับแม่บ้านญี่ปุ่นเพราะว่าแม่บ้านที่ญี่ปุ่นเขาจะค่อนข้างเนียบ บ้านเขาจะสะอาดกิ๊กเลยแหละแบบ เป๊ะมากอะเออซึ่งเทียบกับเราแล้วเนี่ยเรา ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเป๊ะเท่าเขาโอเคกับข้าวทำแต่ว่าเก็บบ้านเก็บช่องอะไรอย่างเงี้ย แกก็เห็นใช่ปะคลิปที่ฉันเต้นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแกก็ดูหลังบ้านข้างหลังที่ตอนที่ฉันเต้นดิก็มีเสื้อผ้าบางทีก็กองกองอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็มีฉันก็แบบขี้เกียจ มันก็เหมือนกับว่า มีข้อดีข้อด้อยที่ต่างกันไประหว่างเมียไทยกับเมียญี่ปุ่นความรักอะ ใส่เข้าไปบ้างให้มัน ไม่เหือดอะ เราต้องมีอยู่ตลอดไม่ใช่ว่า โอ๊ยสมัยก่อนนะก่อนจะแต่งงานนะรักกันอย่างงู้นอย่างนี้พอมีลูกแล้วก็หายไปอ้าว ทำไมต้องหายไปล่ะคะ ไม่ต้องหายสิก็รักกันให้เหมือนเดิมไม่ดีหรออะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยแหละคือความ ต่างกันของวัฒนธรรมด้วยอะไรด้วยจริงๆคนไทยบางคนก็เป็นเหมือนคนญี่ปุ่นใช่ปะที่ว่ามีลูกแล้วแยกห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละบ้านใครบ้านมันเว้ยก็แล้วแต่ความถนัดของบ้านเธอบ้านฉันก็ไม่เหมือนกันนะถามมาก็ตอบให้ว่าประมาณนี้แหละ ทีนี้ต่อไป อีกคำถามหนึ่งจากคุณกุริโกะป๊อกกี้ถามว่าชุดเครื่องแบบนักเรียนญี่ปุ่นผู้ชายเหมือนกันทั้งหมดหรือไม่เท่าที่เราเห็นนะคะเหมือนกันทั้งหมดแล้วเราก็ชอบมากรักมากเพราะว่าสเปคของเราก็ชอบนะขาวๆตี๋ๆก็มีความสุขเวลาปั่นจักรยาน ไปซื้อกับข้าวแล้วก็แบบว่าผ่านหน้าโรงเรียนมต้นมปลายอะไรเงี้ยเด็กๆมันเดินมามันก็น่ารักมากแก แต่ว่า คือเด็กเด็กเด็กโอ้โหแต่เด็กผู้หญิงก็แรงโรงแรงก็มีนะเยอะนะไอ้ประเภทที่ว่าใส่กระโปรงสั้นเสมอจิ๋มอะแล้วก็ แรงอะคือฉันก็บอกไม่ถูกเด็กที่ญี่ปุ่นเวลามันแรงมันก็แรงซะจนแบบฉัน <laughs> my god แกจะรีบกันไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนที่มันน่ารักสมวัยมันก็ดูน่ารักดีน้องคะพี่จะบอกว่าใครที่ยังเป็นเด็กอยู่แบบว่ายังมต้นมปลายหรือเพิ่งจะมหาลัยหรืออะไรก็แล้วแต่ ทำตัวให้น่ารักสมวัยนะ เชื่อพี่ไม่ต้องรีบแก่หน้าตาอะไรอย่างเงี้ยถึงจะแต่งก็ไม่ต้องแต่งให้มันจัดเพราะว่าถึงเวลาแก่แน่แกไม่ต้องกลัวหรอกแกแก่แน่นอนเมาส์ต่อเด็กที่ญี่ปุ่นนะคะมันจะใส่กระโปรงสั้นเสมอจิ๋มอันนี้คือเด็กที่แบบว่าไม่ดีในสายดูไม่ดีในสายตาเรานะคือใส่กระโปรงสั้นแล้วเขาก็จะใส่ถุงเท้าที่มันย้วยๆนึกออกใช่ไหม สูงขึ้นมาถึงประมาณสักหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เสื้อก็เสื้อนักเรียนนั่นแหละที่เป็นคล้ายๆเสื้อสูทมีโบ แต่ที่แรงอะไรรู้ป่ะคือฉันเคยเดินไปเนี่ยกำลังจะเข้าไปซื้อกับข้าวในห้างแล้วก็ตรงทางเข้าห้างเนี่ยมันมีร้านแมคโดนัลล์ซึ่งมีมีโต๊ะอยู่ข้างนอก แล้วเหมือนกับว่าเขาเอาไว้ให้คนที่สูบบุหรี่อะ ที่มานั่งข้างนอกได้อะไรเงี้ย แล้วก็เจอเดอะแก๊งกลุ่มเนี้ย นั่ง ยองยอง บนเก้าอี้ แกนึกภาพออกใช่ปะนั่งยองๆบนเก้าอี้แล้วก็โปร่งก็สั้นเสมอจิ๋ม แล้วจิ๋มมันก็ออกมายิ้มเริงร่าท่าร่มร้อนตอนนั้นหน้าร้อนไง ก็ไม่ได้อาย เราก็นั่งโหคือเข็นลูกไปเนี่ย ตายแล้วกูเบื่ออาหารทะเลไปเลยอะแล้วคือคนมันก็ผ่านไปผ่านมา มันไม่ได้ดูเท่มันไม่ได้ดู ว่า เท่อะไรนะแต่มันดูแบบดูต่ำอะดูต้อย ดูเรี่ยดินมันไม่ใช่แค่เรี่ยดินนะมันไส้เดือนนะมันเข้าไปข้างใน ดินเลยอะมันต่ำอะเออไม่รู้สิดูไม่ดีหรอกแล้วลักษณะของเด็กเหล่านี้นะก็จะเป็นอะไรที่สูบบุหรี่แล้วก็แต่งหน้าจะจัดแต่งหน้าจัดคือแบบว่าพวกขนตาเยอะๆเขียนขอบตาเข้มๆปัดแก้มชมพูปี๊ดเลยแต่ว่าปากจะซีดๆแบบป่วยอะอะไรอย่างเงี้ย บอกไม่ถูกว่ะอืมพวกนั้นเขาก็จะเป็นแบบนั้นไปแล้วเขาก็จะอยู่คู่กับผู้ชายที่แบบผมเป๋ ผมเป๋ๆแล้วก็แหลมแหลม แล้วผู้ชายก็จะสูบบุหรี่เนคไทเสื้อนักเรียนเขาก็จะแบบลุยๆกางเกงก็จะแบบว่าจะหลุดตูดอยู่แล้วกระเป๋าก็จะต้องสะพายให้มันแบบว่ายาวตรงตัวกระเป๋าว่าอยู่ตรงหัวเข่าแล้วก็เดินเตะไปมึงจะบ้าเหรอ มึงไปตีกองยาวไหมอะชอบแบบนั้นนะบ้าหรือเปล่าก็เลยแบบ ไม่รู้สิเขาก็เป็นแบบเนี้ยเด็กอะนะฉันก็กลัวมากรู้ป่ะกลัวลูกจะไปเป็นแบบนั้น ถึงวันนั้นฉันคงจะแบบว่าปวดหัวไม่นะฉันจะไม่ยอมให้ลูกเป็นแบบนั้นเด็ดขาด เออไม่ใช่แล้วแหละขอโทษนะพอพูดถึงว่าเสื้อนี้เราถึงนึกได้ว่าเราก็เคยเห็นเด็กม.ปลายที่ไม่ใช่ชุดที่เหมือนเราเห็นในการ์ตูนญี่ปุ่นก็มีว่ะเป็นสูท เป็นสูทเลยก็มีเออนึกได้ขอโทษพูดผิด เนี่ยแหละมีมีแบบเป็นสูทก็มีแล้วก็เป็น ขอที่ว่าติดเหมือนในการ์ตูนการ์ตูนญี่ปุ่นนะก็มีเราไม่แน่ใจว่าเขาไอ้ไอ้สูตรที่เราเห็นนี่มันเป็นเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนเอกชนหรือเปล่าอะไรไม่แน่ใจนะ เด็กที่ว่าใส่ชุดแบบเนี้ยชุดที่ว่ามีขอบปกตรงเนี้ยเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะก็จะดู ดูน่ารักดีอ่ะเราชอบนะขาวๆตี๋ๆสเปคอยากเกิดใหม่อยู่ในญี่ปุ่น โอ้ยน่ารักชอบดูมีความสุขแก่แล้วเราแบบได้ดูอาหารตาอะไรอย่างเงี้ย แก่แล้วหื่นนะนางดิบบ้าจริงเลยส่วนคลิปนี้ก็ คำถามเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มีอะไรอีกที่อยากจะรู้อีกเราก็จะพยายามมาไล่ตอบให้หมดช่วงนี้รู้สึกว่าจะทำคลิปบ่อยมากหมายถึงว่าทำคลิปย่อยๆอะนะถ้าคนที่ตามในแฟนเพจก็จะได้ดูอยู่เป็นคลิปตอบคำถามเพราะว่าหมักไว้นานมากไม่ยอมตอบ มีปัญหา ฝากไว้ที่บันทึกค่ะจะไล่ตอบให้ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เอาไว้ติดตามกันใหม่ Thank you for watching. Bye bye.